ขอน้อมเสียงเกล้าต่อองค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทั้งปวง ขอน้อมเสียงเกล้า ต่อพระธรรมเจ้าทั้งปวง ขอน้อมเสียงเกล้าต่อพระอริยสงฆ์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มี บุญญาธิการสูงส่งทั้งปวง เจริญพรญาติโยมสาธุชน ชาว วัดธรรมพระอัศวเหมารามทั้งหลาย ในวันนี้ขอโอกาสสักเล็กน้อยให้ข้อคิดสกิดใจ ตามกำลังสติปัญญาที่พิจารณาได้พิจารณาเห็น เนื่องใน วันพระ15 ค่ำ เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้านับจากวันพระนี้ ก็เหลือเวลาแค่อีกเดือนเดียวเท่านั้นก็จะสิ้นสุดพรรษาการนี้ เราทั้งหลายได้ พากันมาบำเพ็ญเพียร ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาจนกระทั่งถึงตี 3ตั้งแต่ วันเข้าพรรษา มาจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา2 เดือนแล้ว ถ้าเราระลึก ถึงความดีนี้ ที่เราได้บำเพ็ญมาเป็นเวลา2 เดือน สำหรับผู้ที่ทำได้ ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาทำราตรีถึงตี 3มันจะทำให้เกิดกำลังจิต เพราะมันเป็นบารมี2 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นบารมีเป็นอธิฐานบารมีที่เราได้ตั้งใจมาทำวัดสวดมนต์มาทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งถึงตี 3ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ ทำได้ง่ายเลย การทำสมาธิภาวนา นั่งสมาธิ ตั้งแต่3 ทุ่ม ตั้งแต่4 ทุ่ม นั่งสมาธิเดินจงกรมถึงตี 3นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย สำหรับบุคคลที่ไม่เคยฝึกไม่เคยหัดนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย แต่เราทั้งหลาย ทำได้ถึง2 เดือน ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบารมีใหญ่ เราไปอยู่ที่ไหนเราไปทำอะไร ความดีที่เราทำไว้เมื่อเราระลึกย้อนหลัง มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกภูมิอกภูมิใจ ความดีนี่นะ ถ้าเราระลึกย้อนหลัง เราไม่เสียดาย ภูมิใจ ที่เราได้ มาบำเพ็ญ การบำเพ็ญของเรานี้มันก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้บารมีธรรมของเราสูงขึ้นไป ตัดภพตัดชาติ จนถึงนิพพานมันเป็นการสะสมความดีที่ยิ่งใหญ่ การบำเพ็ญภาวนานี่ไม่ใช่ของ ที่จะ ดูถูกได้ มันเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเท่านั้นก็เป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีก1 เดือน ก็ขอให้เราได้ อย่าได้ทิ้งความเพียรพยายาม เราได้ตั้งใจไว้แล้วว่า จะมาทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิภาวนา ไม่หลับไม่นอนถึงตี 3ทำได้มาแล้ว2 เดือนเหลืออีกแค่เดือนเดียวก็ ไม่น่าจะเป็นความลำบากมากมายนัก ปีหนึ่ง ก็มีแค่3 เดือน แต่คุณแม่เลิงนี่ก็ หลายปีแล้ว มีความตั้งใจมา ทำราตรี ทำวัดสวดมนต์พากันมาบ้านม่วงถือว่าเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีมาก คนอื่นเขาไม่ทำเราไม่ว่า แต่ความดีถ้าเราทำแล้วมันก็จะเป็นบารมีติดตัวของเราไป คนเราถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมี ทำอะไรก็ยาก เวลาเรารู้ว่ามันยากมันยากตอนไหนมันยากตอนที่เราอยากจะได้ คนที่ไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีความดีเวลาอยากจะได้แล้วมันยาก มันจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัด ไปเสีย ทั้งหมด แต่คนที่มีบุญญาบารมีนั้น มันจะไปรู้ตอนที่อยากได้ ไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอุปสรรค เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญความดี ไม่ว่าจะเป็นความดีอะไรก็ตาม เราทำแล้วก็พึงทำให้ต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำแล้วก็หยุด ทำแล้วก็หยุดทำให้ต่อเนื่อง ตื่นขึ้นมาในแต่ละวันพึงระลึกถึงว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้เป็นความดี ตื่นนอนขึ้นมาพึงระลึกถึงว่าวันนี้เราจะทำความดีอะไร ก่อนนอนพึงระลึกว่าวันนี้เราได้ทำความดีอะไรมาแล้วบ้าง ถ้าเราทำได้อย่างนี้ ตื่นก็ระลึกว่าเราจะทำดีอะไร ก่อนนอนก็ระลึกว่าเราทำดีอะไรแล้วจิตเราก็จะเป็นกุศล คำว่าจิตที่เป็นกุศลนี่มีความสำคัญมากต่อชีวิตของแต่ละบุคคล เมื่อใดก็ตามที่เราจิตเป็นกุศลมันก็จะผ่องใส แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่จิตเป็นอกุศล จิตนั้นก็จะไม่ผ่องใส ความผ่องใสหรือไม่ผ่องใสของจิตนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทำไมถึงว่าสำคัญมากก็เพราะว่าถ้าจิตผ่องใสแล้วมันเห็น อันตราย ทั้งข้างหน้าข้างหลัง มันเห็น ทั้งความดี ความงามทั้งข้างหน้าข้างหลังอันตรายก็เห็น ความดีก็เห็นเห็นทั้งหมดภาคไม่ดีก็เห็นภาคดีก็เห็น เรียกว่าเห็นรอบทิศ ไอ้เมื่อจิตของเราผ่องใสนี้ แต่เมื่อจิตของเราไม่ผ่องใสเศร้าหมองมันไม่เห็นอะไร ความดีก็ไม่เห็นความไม่ดีอันตรายก็ไม่เห็น เราอย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตนี้เหมือนกับ ป่าดงดิบ ป่าดงดิบเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง ชีวิตมนุษย์นี่นะชีวิตของคนเรานี่ เหมือนกับป่าดงดิบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ป่าดงดิบของโลภโกรธหลง ถ้าเราไม่พิจารณาดีๆเราก็จะไม่รู้ แต่ถ้าเราพิจารณาดีๆเป็นอย่างที่ องค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสไว้ ว่าชีวิตของมนุษย์นี่ คือป่าดงดิบเต็มไปด้วยโลภโกรธหลง เมื่อเราอยู่ในป่าดงดิบเราจะมีความไว้ใจได้ที่ไหน เมื่อเราอยู่ในป่าของกิเลสเราจะไว้ใจได้ที่ไหน อันตรายมันจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะเวลาถ้าเราประมาทเผลอแป๊บเดียวมัน ก็จะโดน พระพุทธเจ้าถึงว่าอย่าได้ประมาทมีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตใจของเราผ่องใสแล้วมันก็จะเห็น อันตรายทำให้เราไม่ประมาท แต่ถ้าเราจิตใจของเราขุ่นมัวเศร้าหมองก็จะไม่เห็นอันตราย เราเดินไปเหยียบกับดัก พอเหยียบกับดักแล้วก็แก้ยากมาก เหมือนกับเนื้อที่เข้าไปอยู่ในบ่วงของนายพราน ถ้าไม่ เท้าขาด หัวก็ขาดคอก็ขาด ถ้าได้เข้าไปอยู่ในบ่วงของนายพรานแล้ว เพราะฉะนั้นการทำจิตให้เป็นกุศลนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ตื่นนอนก็พึงระลึกถึงว่าวันนี้เราพึงทำความดีอะไรบ้าง เรามีความพอใจหรือยังเรื่องการให้ทาน เรื่องการรักษาศีล เรื่องการทำจิตให้สงบตั้งแต่เราเกิดมาเรามีความพอใจหรือยังหรือว่า เรานึกแล้วเราก็รู้สึกยังไม่พอใจ ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่พอใจแสดงว่าเราจะต้องทำให้มากขึ้น ความดีใดที่เรา ระลึกถึง แล้ว เรารู้สึกว่ายังไม่พอใจเราก็พึงทำให้มากขึ้น ถ้าเราระลึกถึงความดีอยู่ตลอด จิตเป็นกุศลอยู่ตลอดจิตผ่องใสอยู่ตลอดนี้มันก็จะเกิดอานุภาพเกิดปาฏิหาริย์ ไม่ว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เรียกว่ายืนด้วยความไม่ประมาทเดินด้วยความไม่ประมาทนั่งนอนด้วยความไม่ประมาทเพราะจิตของเราเป็นกุศล ถ้าหากเราตายไปในขณะนั้นก็ไม่ผิดหวัง คำว่าไม่ผิดหวังคืออะไรเพราะเมื่อ จิตผ่องใสจิตเตอสังกิเลสเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังองค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสไว้นั่นก็หมายความว่าเมื่อจิตของเรานี่ผ่องใส หาก ตายไปในขณะนั้นก็ไปสู่สุคติภูมิ จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา ถ้าจิตเศร้าหมอง ทุคติก็เป็นอันหวังก็หมายความว่า ถ้าหากเรา ตายเสียในขณะนั้นด้วยจิตที่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติทุคติภูมิ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้น เราจะต้องระวังจิตของเรา ทำจิตของเราให้ผ่องใส อยู่ตลอดด้วยการทำกุศล ทำความดี ตื่นขึ้นมา เราจะพึงทำความดีอะไรได้บ้างในวันนี้ก่อนนอนระลึกถึงว่าเราทำความดีอะไรมาแล้วบ้างในวันนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก อย่างเรามาทำวัดสวดมนต์ มานั่งสมาธิภาวนาในวันนี้จนถึงเวลาตี 3ก่อนเราจะได้พักผ่อนเราระลึกถึงก็ถือว่าเป็นความดีระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า การทำวัดสวดมนต์นี่เป็นการระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นสัจจะ ไม่โกหกหลอกลวง เหมือนคำสอนของศาสดาอื่นๆเป็นสัจจะ คำว่าสัจจะคือความจริง หนึ่ง ทุกขสัจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์อันนี้ ให้เรามาพิจารณามันก็จริงอย่างที่ องค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสไว้ เราก็ไปพิจารณาเอา ว่าเกิดเป็นทุกข์ยังไง แก่เป็นทุกข์ยังไงเจ็บเป็นทุกข์ยังไงแล้วตายเป็นทุกข์ยังไงอันนี้ไม่ต้องสาธยายความให้มาก เราก็รู้เป็นประจักษ์พยานด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว เอาเฉพาะว่าแก่ ก็เป็นทุกข์ เพราะว่าเมื่อแก่แล้ว สุขภาพก็ไม่เหมือนตอนยังหนุ่มยังสาว สติปัญญาความว่องไว ก็ไม่เหมือนกับตอนยังหนุ่มยังสาวอำนาจวาสนาที่เคยมีก็ หลุดไป อย่างนี้ เรียกว่าเป็นทุกข์แล้วล่ะ เดี๋ยวก็เป็นโรคนั่นเดี๋ยวก็เป็นโรคนี่เดี๋ยวก็ปวดนั่นเดี๋ยวก็ปวดนี่ ไม่เหมือนตอนที่มีสุขภาพดี นี้เรียกว่าแก่เป็นทุกข์ เป็นความจริง เกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์เป็นความจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้มาพูดโกหกหลอกลวงให้เรา แต่ว่ามาพูดความจริงว่านี่มาดูนะ เกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์จริงๆนี่เป็นทุกขสัจ ข้อแรก ทุกข์เหล่านี้เกิดจากไหนสมุทัยสัจจะ เราก็ค้นคว้าไปทุกข์เหล่านี้เกิดจากไหน องค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสว่าเกิดจากตัณหา ตัณหาคือความอยากความปรารถนา ถ้าจะแปลง่ายๆนะตัณหาแปลว่าความอยากความปรารถนา แต่ถ้าจะแปลอีกแง่หนึ่งคือความยินดีความพอใจ ในสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจความยินดีพอใจ นางตัณหา นางราคา เมื่อเกิดความอยากแล้วก็มีความยินดีพอใจ นางอรติมีความประทับใจแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอยาก ยินดีพอใจ ประทับใจยึดมั่นถือมั่นนี้เป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายก็ดีทุกข์ทางใจก็ดีถ้าเรามาพิจารณามันก็ใช่ ทุกข์ทางกายก็ดีทุกข์ทางใจก็ดี เกิดขึ้นมาจากความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด อยาก อย่างนี้ พอได้แล้วก็อยากอย่างโน้นพอได้แล้วก็อยากอย่างนั้น ไปไม่จบสักทีความอยากนี้เหมือนกับมหาสมุทรเหมือนกับจักรวาล ไม่มีที่สิ้นสุด เกิดจนกระทั่ง ตายก็ไม่จบความอยากความปรารถนาของ มนุษย์แต่ละคนนี้ องค์สมเด็จพระชินสีเจ้าถึงอุปมาว่าหากจะเนรมิตภูเขาทั้งโลกให้เป็นทองคำก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองความอยากของบุคคลผู้เดียวได้ เพราะความอยากนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดมันไม่มีจุดจบของมัน พอได้แล้วก็อยากได้อีก นี่มันจึงเป็นสาเหตุของความทุกข์เพราะว่าเมื่ออยากได้แล้วก็ต้องไปต่อสู้ดิ้นรน แสวงหาเบียดเบียนแย่งชิง ก็เพราะความอยากนั่นแหละ ที่มันเป็นเหตุ ทำให้ต่อสู้ดิ้นรนแย่งชิงเบียดเบียนกันและกัน นี่อันนี้ให้เราไปพิจารณานี้เรียกว่า สมุทัยสัจที่องค์สมเด็จพระชินสีเจ้าทรงตรัสไว้ ทีนี้เมื่อไม่อยากให้เกิดความทุกข์ก็ต้องมาดับที่สมุทัยสัจ มาดับที่ความอยาก ก็ต้องมาพิจารณาความอยากนี้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน ความอยากนี้มันเกิดขึ้นที่ไหน มันเกิดขึ้นที่ตาเราก็มาดับที่ตา เกิดขึ้นที่หูเราก็มาดับที่หู เกิดขึ้นที่จมูกเราก็มาดับที่จมูก เราก็มาพิจารณาว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน มาไล่ไปไล่มานี้มันก็ความอยากนี้มันก็เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่เอง เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่เอง แล้วมันเกิดขึ้นที่ใจเราก็มาดับที่ใจ โดยการมาเพ่งทำสมาธิภาวนา เมื่อจิตสงบแล้วความอยากมันก็หายไป ถ้าจิตไม่สงบมันก็ร้อนมันก็ดิ้นรนอยากได้นั่นอยากได้นี่ พอจิตสงบแล้วความอยากนั้นมันก็หายไป ที่ว่าอยากได้เยอะๆมันก็หายไป เพราะความสงบนั้นมันมาดับความอยาก สมาธินี้มันมาดับความอยาก พอมันดับได้ ก็มาเจริญปัญญาอีก เพื่อที่จะไปถอนรากถอนโคนความอยาก มาพิจารณาอีกว่าความอยากนี้ มันเป็นอันเดียวกันกับจิต หรือว่ามันเป็นคนละส่วนกับจิต อันนี้คือการมาเจริญวิปัสสนา ไม่ใช่ว่าเรานั่งสมาธิจิตสงบแล้วก็เฉยอย่างที่เคยพูดเราจะต้องมาพิจารณา มาดูมาพิจารณาว่าความยินดีพอใจ ก็ดีความอยากก็ดี ความติดใจก็ดี มันเป็นอันเดียวกันกับจิตหรือว่ามันเป็นคนละส่วนกับจิต แท้ที่จริงแล้วจิตนี่มัน เป็นสภาวะที่ว่ารู้ เท่านั้นสักว่ารู้เท่านั้น คำว่าจิตเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ว่าสักว่ารู้เท่านั้น ร้อนมันก็รู้เย็นมันก็รู้หนาวมันก็รู้ มันไม่ปรุง แต่ตัวปรุงเนี่ยก็คือตัวสังขาร ความคิดมันมาปรุง แต่ตัวจิตเนี่ยมันรู้เฉยๆดูเฉยๆรู้เฉยๆเห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยิน ลิ้มรสก็สักว่าลิ้มรสสัมผัสก็สักว่าสัมผัสตัวจิตเนี่ยมันรู้เฉยๆมันไม่ไปตีความแต่ตัวตีความนี่แหละเขาเรียกว่า ตัวมาปรุงแต่งจิตไอ้ความอยากนี้มันก็เหมือนกัน ความอยากซึ่งจัดเป็นกิเลสนี้ความยินดีความพอใจนี้มันก็เหมือนกัน มันมาปรุงแต่งจิตของเรา ถ้าเราพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าโอ้ เราไปคิดว่าความอยากนี้มันเป็นของเรามันก็ไม่ใช่ มันมาปรุงแต่งจิต เรา เคยคิดว่าความยินดีพอใจนี้มันเป็นของเรามันก็ไม่ใช่มันมาปรุงแต่งจิต ในเมื่อมันเป็นสองอย่างอย่างนี้แล้ว เราก็เกิดปัญญาทีนี้ เราเข้าใจว่าในเมื่อมันไม่เป็นของเรา มันเป็นคนละส่วนจิตมันก็ส่วนหนึ่งความยินดีพอใจมันก็ส่วนหนึ่งความอยากมันก็ส่วนหนึ่ง พอมันเกิดปัญญาตัวนี้แล้ว เราก็จะไม่หลงในความยินดีในความพอใจเราก็จะไม่หลงในความอยาก นี่จะต้องมาพิจารณา เพื่อให้เกิดปัญญาไม่ใช่ สมาธิจิตสงบแล้วก็ นิ่งเฉยอยู่ถ้านิ่งเฉยอยู่มันก็จะไปหลงในความยินดีพอใจ ในสภาวะที่สงบ มันหลงได้นะ เวลาจิตมันสงบนิ่งพอมันเกิดความสุขเกิดปีติขึ้นมามันก็หลงเป็นตัวเป็นตนได้ว่าไอ้ความสุขนี้มันเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ปีตินี้ความเอิบอิ่มความพอใจความโล่งความเบานี้มันเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนมันก็หลงได้หลงเป็นตัวเป็นตนได้สมาธิ เราจะต้องมาพิจารณา แยกแยะออกให้เห็น ว่าจิตนี้สภาวะที่มันรู้มันก็มีหลายรู้ มันมีความหยาบ มันมีความละเอียดเรื่องจิตนี้ไม่ใช่จิตอันเดียวนะเราอย่าไปคิดว่าจิตที่เรานั่ง อยู่ ตอนนั่งสมาธิ อยู่กับพอนั่งสมาธิไปแล้วจิตมันสงบลงสงบลงนี่ ไม่ใช่จิตอันเดียวนะ มันมีความละเอียดของมัน ลงไป มันมีชั้นของมันมันมีความละเอียดของมันเหมือนรถนั่นแหละ รถโตโยต้าก็นิ่มแบบหนึ่ง เก่งรถเบนซ์ก็นิ่มแบบหนึ่งรถแต่ละยี่ห้อยิ่งราคาแพงมัน ก็นิ่มของมันมันก็ สะดวกสบายขึ้นไป ขึ้นไป มันไม่เหมือนกันรถที่ราคาถูกหน่อยมันก็เวลา นั่งไปตามถนนมันก็กระดก กระเตกกระตัก นั่งไปแล้วมันรู้สึกว่ามัน เวลามันกระทบถนนมันก็ แข็งแต่รถราคาแพงๆมันนิ่ม มันก็เหมือนกันจิตของเรานี้เราจะไปคิดว่า เวลาเรานั่งสมาธิก่อนที่มันจะสงบนี่มันเป็น จิตดวงเดียวกันกับเวลา เราเข้าสมาธิได้แล้วเราจะต้องสังเกตด้วย จิตนี้มันก็จะเปลี่ยนวิถีของมันไปเรื่อยๆ ตามกำลังสมาธิถ้ากำลังสมาธิมากมันก็ละเอียดลงไปมันก็เบาลงไปมันก็โล่งลงไป เวลาเราถอนจิตออกมามันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง จิตที่เราถอนออกแล้วมันก็ไม่เหมือนกับจิตที่เราตอนเข้าสมาธิอยู่ นี่ให้เรามาพิจารณาแม้กระทั่งตัวจิตตัวเดียวเนี่ยมันก็มีความหยาบมีความละเอียดมีความละเอียดลงไป อันนี้เราต้อง พิจารณา ด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้น การที่จะทิ้ง สมุทัยสัจการที่จะดับสมุทัยสัจคือความอยากความยินดีพอใจก็มาดับที่จิตเมื่อมันเกิดที่จิตด้วยการมาพิจารณาแยกออกไป ว่าตัวจิตนี้สภาวะรู้นี้มันก็ เป็นอีกอย่างหนึ่ง สภาวะที่ว่ายินดีพอใจความอยากความปรารถนามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเห็นพิจารณาเห็นแล้วมันก็จะเห็นความว่าไม่มีตัวตนว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ในจิตหรือมันก็ไม่ใช่ เราอยู่ในความอยากหรือความยินดีพอใจหรือก็ไม่ใช่มันมาปรุงแต่งกันเข้าความอยากก็มาปรุงแต่งจิตจิตก็ไปปรุงแต่งให้เกิดความอยาก ถ้าเราเข้าใจสภาวะสองอย่างนี้ ด้วยสติปัญญาของเราแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเนี่ยความไม่มีตัวตนมันเป็นแบบนี้ มันมาปรุงแต่งกัน ความอยากนี้มันเป็นอาการที่มาปรุงแต่งจิตให้เป็นไปแบบนั้นให้เป็นไปแบบนี้แต่ว่าตัวจิตแท้ๆมันเป็นสภาวะที่ว่าสักว่ารู้เท่านั้นเหมือนกับน้ำนั่นแหละที่มันมีลักษณะใส ความอยากเหมือนกับสีที่เอามาปรุงแต่งให้น้ำเนี่ยมันเป็นสี เป็นสีดำบ้างเป็นสีแดงบ้างเป็นสีนั่นบ้างเป็นสีนี้บ้างความยินดีพอใจนี้มันก็เหมือนกันเหมือนกับสีมาเติมใส่จิตให้มันเป็นสีนั่นบ้างเป็นสีนี่บ้างแต่แท้ที่จริงนั้นสภาวะ ของจิตดั้งเดิมปภัสสระมิทังจิตตังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมชาติของจิตนั้นเป็นธรรมชาติที่ผ่องใสมันก็เหมือนกับน้ำที่ใสนั่นแหละเวลาเราทำสมาธิภาวนาเราก็จะสัมผัสได้ให้สังเกตเอาอันนี้ เหมือนกับน้ำที่ใสเวลาจิตมันสงบมันสงบจากอารมณ์ที่ทำให้ขุ่นมัวมันก็เหมือนกับน้ำที่ใสแล้วก็มันมีความใสความใสของมันเข้าไปอันนี้ให้เราสังเกต ส่วนอารมณ์ต่างๆความอยากก็ดีความยินดีพอใจก็ดีที่มันมา ปรุงแต่งจิต มันก็เหมือนกับสีที่เขามาเอามาใส่ ในน้ำสะอาดในน้ำใสมันก็เป็นสีแดงมันก็น้ำใสมันก็เป็นสีแดง สีดำมาน้ำใสมันก็เป็นสีดำ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เราสังเกตเวลาทำสมาธิภาวนาพอจิตของเราสงบไม่ใช่พอสงบแล้วก็เฉยตุยอยู่อันนี้มันก็ไม่เกิดปัญญาได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ให้ข้อคิดสกิจใจเล็กๆน้อยๆตามกำลังสติปัญญาที่พิจารณาได้พิจารณาเห็นเอาต่อไปก็ขอให้เราได้พากันทำสมาธิภาวนา เป็นเวลา1 ชั่วโมงก่อนเบื้องต้น ปิดไฟ